อ่ะฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Soul Land New World นะครับ เอ่อ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับพวกอาวุธขุนนะอาวุธของสหาย ติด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 อ่าถ้าพูดถึงอาวุธของสหายนะครับ อาวุธวิญญาณชี้นำนะครับ อาวุธวิญญาณชี้นำนะครับ จะทำให้สหายเราเก่งขึ้นในระดับที่สูงมากนะครับ เพราะว่าการที่มีอาวุธชี้นำที่ดาวที่สูงเนี่ยมันทำให้เราสามารถเลือก skill ได้ด้วยนะครับ เช่นอันนี้นะครับ อันนี้ผมให้ดูของถังซานก่อนละกันนะ คือเราสามารถเปลี่ยน skill ได้ คือตอนแรกเนี่ยพอมาหนึ่งดาวเนี่ยมันจะมันมาตอนแรกจะเป็นหนึ่งดาวยังไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ยังแบบว่าก็สามารถมองข้ามเวลา cooldown ร่วมทักษะพิเศษของตนเองอะไรเงี้ยก็จะมีของมันแหละอ่ะแล้วพอสองดาวเสร็จปุ๊บอันนี้มันสามารถเลือกได้ตลอดเวลานะมันสามารถเลือกได้ก็เช่นแบบพรสวรรค์นี่ก็คืออันนี้คือ damage ลึกขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเราจะเอา damage ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รักษาเพิ่มขึ้นก็คือบางทีในกรณีที่เราแบบอยากจะเอาเป็นแท้งหรืออะไรเงี้ยอืมก็ทำได้หรือว่าจะต้องการความแรงนะครับ ส่วนสามดาวมันก็จะเป็นอ่าพวกพรสวรรค์มันก็จะเป็นพวกถนัดล่า อันนี้คือสาย พี วี อี นะครับ อันนี้ก็เป็น พี วี พี ครับถนัดประลองก็เช่นเวลาเราจะไปลงประลองโต้หลัวหรืออะไรเงี้ยที่แบบศึกโรงเรียนอะไรเงี้ยเออหรือไม่ก็วอเอ้ยวันแบบวันเกาะมังกรอะไรเงี้ยเออที่มันที่มันเอาถังซานออกมาได้นะก็พวกนี้ก็ใช้ได้ครับ ขอโทษครับ อ่ะ มา ต่อไปสี่ดาว สี่ดาวนี้ก็จะเริ่มตึงๆหน่อย <coughs> สี่ดาวเนี่ยมันต้องเลือก มันจะมีคีมันจะมีคีกับมองข้ามบล็อก แล้วอันนี้จะเป็นคี damage กับความแม่นยำ ส่วนอันนี้จะเป็นเป็นธาตุและการโจมตีนะครับ พลังโจมตีเพียวๆนะครับ ก็ดูว่าอันไหนเหมาะกับการใช้งานอะไรพอดี ผมมองว่าเอาคี damage แล้วกันนะครับ มีแม่นยำด้วยอะไรเงี้ย อืม ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยมันจะทำให้แบบตายแล้วเกิดเลยครับ ก็คือแบบปกติบางทีอาจจะรอสักสามนาทีเกิดก็คืออันนี้เกิดมาเลยอะไรเงี้ย เออ แล้วก็ติด delay ห้านาทีนะครับ ก็ถือเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคนที่ควรจะปั้นตัว damage หลักนะ เช่นเวลาเราลงหอหรืออะไรเงี้ย ลงไต่ชั้นขึ้นไปหรืออะไรเงี้ย เออ มันก็มีมีการที่แบบตายแล้วเกิดใหม่ มันก็ช่วยในระดับหนึ่งนะครับ เป็นอาจเป็นแบบสำรองสำรองไว้นะ อ่า อย่างตัวเนี้ยมันก็จะเหมือนเหมือนกันเห็นป่ะนี่อันนี้ผมยังอัพไปแค่สองดาวนะ อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ก็มาดูให้ดูเฉยๆนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมเออ ส่วนมากหลักๆแล้วเหมือนกัน ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับ ก็มีให้เลือกเหมือนกัน แต่ทีนี้ วันนี้ผมจะมาบอกว่าวิธีการหามันช่วงเนี้ยมันหาไม่ยากนะครับ มันหาไม่ยาก อ่า อย่างแรกมาเริ่มจากวิธีการหาแบบ อ่า ขอแบบเสียตังค์ก่อนละกัน คือตอนเนี้ยมันจะมี อ่า มันจะมีของผมผมจำไม่ได้ว่าอยู่หมวดไหน ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ พอดีลืม รู้สึกว่าจะอยู่ตรงนี้โบนัสนะครับ อ่า มันจะมีอันนึงที่อันเนี้ยเราจะจ่ายวันละสองอันนี้เราจ่ายวันละสองเหรียญ อ่าเราจ่ายมาสองเหรียญคือถ้าใครอยากได้ลูกอมกับพวกเนี้ยหรือได้ได้ได้ดาวหยกอ่ะมันโอเคครับสองเหรียญคือจ่ายได้จ่ายไหวจ่ายได้ไม่มีปัญหา ถ้าสำหรับคนที่แบบมีตังค์หรืออะไรเงี้ยพอจะได้อันนี้วันละสองเศษไออันเนี้ยสองเศษเนี่ยมันใช้สามสิบอันเพื่อมารวมมันใช้สามสิบอันเพื่อมารวมเป็นอาวุธ ข้อดีของอันนี้คืออะไร ข้อดีของอันนี้คือมันมีค้อน มันแลกค้อนกับกระบี่ของเฉินซินได้แล้วก็แลกโล่ได้ด้วยมั้งอ่ะเนี่ยสามชิ้นของคือตัวที่มันเป็นตัว limited ที่ออกมาสามตัว ก็มันจะเรียกว่า limited ไหมก็เอาเป็นว่าตัวหายากแล้วกัน ที่มันเป็นตู้หมุนเนี่ยเออ ก็มันสามารถหามันสามารถเลือกได้นะครับ แล้วตอนนี้มันจะมี login อยู่อันหนึ่งที่มันเป็น login หนึ่งเหรียญ เอ่อมันใช้หนึ่งเหรียญจะกดตรงเนี้ยแต่ว่าผมผมเติมไปละ มันจะมีให้เลือกซ้ายกับขวาตรงขวา มันจะได้แป้นวันละสิบอัน เท่ากับว่าคุณสามเสียสามเหรียญคุณได้อาวุธหนึ่งอัน เออ มันจะได้อันเนี้ย มันจะได้วันละสิบวันละสิบอืม แต่พอดีผมว่าคนช่วงนี้ผมทำการ์ดอยู่ผมก็เลยเลือกอันซ้าย เออ แต่ว่าก็อาจอยากได้เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้คือผมถังซานเต็มแล้วไง มันก็เหลือแค่อ้วนไฟ ผมก็เลยเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าทำไมผมถึงยังไม่เปิดอันนั้น อ่ะ อันนี้ก็วิธีอย่างง่าย อันนี้คือง่ายที่สุดละ อันนี้คือง่ายที่สุดสามวันเท่านั้น หรือไม่ก็เติมไอ้นั้นสิบห้าวัน เออ ให้ครบสามสิบอันนะครับ สองอันนั้นก็คือวิธีเสียตังค์ประจำวันนะครับ อืม แล้วแต่ อ่า ต่อไป มันมีวิธีไหนอีก มันจะมีอีกวิธีหนึ่งครับ ที่มันได้ก็คือ อ่ะ อันนี้ เอ่อ สหาย เนี่ย เราสามารถกดแยกได้ ถ้าเราย่อยสีม่วงจะได้เป็นเฟืองอันละห้า แต่ถ้าเราย่อยสีส้มจะได้สิบห้านะครับ อ่า อันนี้ผมบอกก่อนนะ อันนี้ อันนี้หลายๆคนที่เพิ่งได้ ได้อาวุธชี้นำมานะ คือเวลามันใส่ไปแล้วอะ มันเอาออกไม่ได้ ผมพยายามหาวิธีเอาออกแล้ว มันหาไม่ได้จริงๆ คุณจะรีบอร์น คุณจะอะไรก็แล้วแต่ มัน มันไม่ออกนะ เพราะฉะนั้นถ้าใส่ไปแล้วคือย่อยไม่ได้ อัพดาวไปแล้วก็คือย่อยไม่ได้นะอะไรพวกนี้นะ เพราะฉะนั้น ใครที่กำลังจะทำต่อจากนี้ อย่า อย่าหาทำนะครับ อย่าหาทำ ถ้าต้องการ ถ้าต้องการให้ตัวทองของคุณมีอาวุธ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปยัดใส่นะครับ มันจะทำให้เราหาอาวุธมันได้ช้านะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูกัน ไอ้วิธีอันเนี้ยผมต้องบอกก่อนว่าวิธีการย่อยมันอยู่ตรงนี้ครับ เอ่อ อันนี้ พอเราย่อยเสร็จปุ๊บอะ พอเราย่อยเสร็จปุ๊บมันจะครบสามสิบอัน เราเอ้ย เนี่ย เราก็มาแลกได้ สิบห้าอันแล้วแลกสีม่วง ซึ่งเราไม่สนอยู่แล้ว อย่างผมเนี่ย สามสิบอัน อันเนี้ย เออ ครบสามสิบอันก็มาแลก ครบสามสิบอันก็มาแลก นึกออกไหม มันง่าย แต่ว่าพวกเนี้ย มันจะมีแค่ตู้ถาวร ตัวตู้ถาวร เท่านั้น พยัคฆ์ขาว หงเพลิง เบญจมาศ อ่า นสูร อ่ะ แล้วก็จูจูชิงใช่ไหมอันนี้ก็เป็นตู้กูปอ อ่า แล้วก็อันนี้เป็นนิ่งหลงหลงอ่าอันนี้ซื้อขามันก็จะมีประมาณนี้ที่เป็นตู้ตู้การันตีธรรมดานะครับเราสามารถหาแลกได้แต่ว่า ข้อเสียคือมันจะหาพวกถังของถังซานเฉินซินอะไรพวกนี้ไม่ได้ อ่าอันเนี้ยตรงเนี้ยจะไม่ตอบโจทย์อย่างที่ผมบอกคือที่ผมพูดตะกี้ไงว่าถังซานผมผมมาเต็มแล้วเพราะฉะนั้นผมเหลือแค่ตัวนี้เพราะงั้นผมไม่จำเป็นต้องไปหาใบพวกนั้นก็ได้ผมค่อยๆทำไอ้พวกนี้ก็ได้มาแลกอันนี้เอาหรืออะไรเงี้ยอืมมันง่ายกว่านะครับอ่ะต่อไปวิธีการจะหาพวกนี้จากยังไงมันส่วนมากจะเป็นรายเดือนนะครับรายเดือนอ่าผมจะไม่พูดถึงพวกเรื่องเกี่ยวกับเติมตังค์แล้วกันนะเอาแค่ตรงคะแนนแรกคะแนนแรกเนี่ย มันก็จะมีรายเดือนใช้แต้มเนี้ยแลกได้ สามพันห้าร้อย ก็ลดราคาอยู่แต้มนี้ก็จะได้อาทิตย์ละหมื่นนะครับ ซึ่งบริหารจัดการดีๆก็จะเอาอะไร อืมประมาณนั้นส่วนใบนี้ ส่วนอันนี้อันนี้ก็จะมีเหมือนกัน สามพันห้าร้อย อันนี้สองวันก็น่าจะได้แล้วมั้งสองสามวันถ้าบริจาคเต็มลงกิจกรรมครบ สามพันห้าร้อย ไม่ยากเท่าไหร่นะครับไม่ยากเท่าไหร่เก็บง่ายครับอืมก็แลกรายเดือนอะไรให้ครบแล้วกันถ้าผมจำไม่ผิดเป็นรายเดือนนะไม่ใช่รายสัปดาห์ อืมแต่มันแต่ผมจำไม่ได้ตรงไหนรายสัปดาห์เพราะว่ากดไปแล้วไงอืม แล้วก็ไอ้พวกนี้แพงไปอันนี้แพงไป ผมไม่แนะนำดาวหยกมันมีค่าดาวหยกมันมีค่าการที่เอาดาวหยกเจ็ดร้อยมาลงนี้ผมอันนี้ผมไม่สนับสนุนผมแนะนำว่าไม่หัวร้อนจริงก็ไม่น่าเอาเพราะว่าถ้าดาวหยกไม่ล้นก็คือมันสามารถแลกคีเคียวหรือมันแลกอย่างอื่นได้แลกไอ้ แลกของที่มันดีๆอ่ะมันเยอะมากเลยนะเพราะฉะนั้นผมไม่แนะนำอันนี้เท่าไหร่ ส่วนอันนี้ไม่ยากแต่ใช้เยอะอันนี้ใช้ เจ็ดพันสองร้อย อ่าอันนี้เป็นรายรู้สึกจะรายเดือน อ่าก็ประมาณนี้หาไม่ยากก็ใครกดจะลงดันก็ไปช่วยเขาแล้วกันติดติดตี้ไปนะครับอืมประมาณนั้น อ่าอันนี้วิธีแรก เอ่อต่อไป ถ้าผมจำไม่ผิดในนี้น่าจะ เอ่อ ในนี้น่าจะเนี่ยมันก็มีอันนี้ มันจะมีอันนี้หรือก็พวกอันนี้เห็นไหมอันนี้คือผมแลกไปแล้ว สี่พันห้าร้อย เห็นปะ อันนี้คืออันนี้คือแต้มที่เอาแต้มได้จากการเปิดกาชาสหายแล้วตัวมันซ้ำแบบว่าดาวเราเต็มแล้วมันก็จะเปลี่ยนดาวเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนในน่ะมาเป็นไอ้นี่แทน อืมซึ่งอันนี้ผมครบแล้วผมเปิดครั้งที่แล้วเปิดไปเยอะอยู่ อันนี้คือจริงๆก็ถ้าสมมุติว่าเราเหลือเราเหลือแบบมากๆอย่างเงี้ยเราเลือกไปแล้ว สี่พันห้าร้อย แล้วเรายังเหลืออยู่เราคิดว่าเดือนหน้ายังจะเปิดอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีปัญหาเราก็สามารถกดได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็อย่างที่แจ้งให้ทราบคือมันเป็นสุ่มนะครับซึ่งซึ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่ามันออกม่วงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นต้องทำใจนิดนึงนะเออทำใจนิดนึง อ่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีหาอีกวิธีหนึ่งนะครับอ่าอันนี้ก็อย่างที่บอกคือย่อยเอาไอ้นี่เอาตรงนี้หลังจากนี้ไม่ไม่ไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ขอขอ เก็บอีกนิดนึง เอ่อโซนนี้ก็ไม่มีอะไรครับโซนนี้ก็ ตรงทีมทีมอันนี้ไม่มีอะไรเลยนี่มีแค่รอยเท้าที่น่าสนใจ อ่าที่เหลือก็ไม่มีอะไรละ หลักๆก็หาประมาณนี้มันจะมีรายเดือนอยู่ค่อยๆหาหาแต้ม เออหาแต้มเปิดเปิดมาถ้าได้ทองได้ทองก็โอเคได้ตัวที่ใช้ก็ดีได้ตัวที่ไม่ใช้ก็ย่อยทำของตัวหลักก่อนนะครับ ทำให้สักสี่ดาวก็ได้สี่ดาวก่อนก็ได้เออหรือถ้าขึ้นห้าดาวได้ก็ขึ้นไปมันก็ใช้อันละดาวแหละบวกตัวเองไปเรื่อยอย่างทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่ง มันจะยากหน่อยก็พวกถังซานที่ผมบอกถังซานถ้าเป็นพวกถังซานคุณก็ต้องใช้แบบพวกใบพวกเนี้ยเออใช้พวกใบพวกเนี้ยรวมเอาเพราะมันเป็นใบเลือกเนาะมันเป็นใบเลือกมันจะโอเคกว่านะครับ แล้วก็ หลักๆช่วงกิจกรรมเนี้ยไอกิจกรรมเปิดเปิดสังหารเนี่ยมันมีอะไรโผล่มาเยอะซึ่งอันเนี้ยจะแจกเยอะนะนี่ขอแถมนิดนึงนะครับแต่ไม่รู้ว่าฟรีหรือเปล่ารอดูอยู่ว่าตอนนี้กิจกรรมดีๆโผล่มาเยอะมากเพราะฉะนั้นรอรอดูแล้วกันว่า มันโอเคสำหรับใครเติมไหวหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าช่วงนี้อาจจะใช้คูปองเยอะหน่อยนะครับ อืม กิจกรรมช่วงนี้แจกเยอะนะสายฟรีตอนนี้ผมเชื่อว่าสายฟรีที่อยู่ประมาณสอง สองแสนห้าหก สองแสนห้า สองแสนหก ผมคิดว่าน่าจะขึ้นมาเป็นสองเจ็ดสองแปดเป็นบรมอาจารย์ก็ได้เกือบหมดแล้วแหละถ้าถ้าเล่นช่วงกิจกรรมช่วงนี้เพราะว่าแจกเยอะมากนะครับนั่งอย่างหนังสือสองร้อยหนังสือนี้ก็แจกเป็นร้อยเล่มแล้วนะครับแล้วก็เอ่อเดี๋ยวคอนจะมาละอ่ะแล้วก็จะมีแจกจากกิจกรรมไอ้พวกนี้อีกพวกนี้นี่ก็แจกเยอะนะ พวกนี้นี่แจกเยอะจัดเลยก็แจกแบบเรื่อยๆอ่ะแล้วก็จะมีลงมีหน้าไม้จุกเอ๋ยก็นั่นก็บวก ซี พี มาอีกโคตรเยอะบวกเป็นหมื่นเลยนะหน้าไม้อ่ะอืม แล้วแพ็คพวกนี้อีกแพ็คพวกนี้ก็ช่วยเยอะนะแพ็คพวกนี้ก็ช่วยเยอะอยู่ผมก็มีเติมเติมไปบ้างเนี่ยผมเติมนี้ไป อันนี้ไม่ไม่ได้เติมหรอกผมใช้เพชรไอ้นี่ผมไปลงด่านลับด่านลับมันได้เพชรมาเยอะก็เลยเอาอันนี้มาทำมาทำการนะแต่ว่าพวกนี้มันใช้เงินไงก็เลยแบบปล่อยไปก่อนนะครับ เนี่ยพวกเนี้ย มันมันหนักไปอ่ะอืม โอเค หลักๆก็มีประมาณนี้ครับพวกนี้ใครซื้อไหวใครซื้อไหวมันอยู่ที่ว่าใครซื้อไหวนะถ้าไม่ไหวก็ข้ามไปแต่ว่ากิจกรรมนี้ผมพูดเลยว่ามันช่วยมันช่วยเยอะอันนี้ก็สำหรับคนเสี่ยงดวงผมก็จัดไปสามอันขวาสุดตลอดไม่มีกลางเลยนะ ก็ อีกอันนึงก็ใช้ไอเนี่ยไอเนี่ยใช้แลกได้นะครับไออันเนี้ยคือมันใช้แลกได้นะ มัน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 สามารถใช้แลกได้มันแลกของได้เหมือนกันนะซึ่งผมอะเอาไปแลกของถังซานมา เออ คนอื่นอาจจะแบบว่าทำไมไม่รอเก็บ flare คือตอนแรกอะผมคิดว่า flare ผมไม่ใส่ก็ได้เออผมคิดว่า flare ตอนแรกผมคิดว่าเออ flare ไม่ต้องใส่ก็ได้อะไรเงี้ยผมก็เลยจัดแม่งซะ <laughs> จัดแม่งซะ เออพอผมจัดเสร็จปุ๊บชุดนี้แม่งมาพอดีจริงๆชุดนี้เป็นชุดหนึ่งที่ผมรอนะที่ผมเออค่อนข้างชอบลองจากชุดไอ้ท้ายๆของจีนเนี่ย แต่ว่าผมก็เลยแบบเออช่างมันแล้วกัน เพราะว่าตอนนั้นถังซานผมมาสี่ดาวแล้วผมไม่ผ่านด่านทุกอย่างไม่รู้ถังซานมันตายบ่อยเกินผมก็เลยหงุดหงิดจัดแม่งห้าดาวเลยอะไรเงี้ยอืมประมาณนั้น อ่าอาวุธชี้นำอย่างที่บอกคือมันหาไม่ยาก แต่อย่างแรกสิ่งที่คุณควรระวังคืออย่าเพิ่งกดใส่ในตัวที่ไม่ได้ใช้ เก็บย่อยมาก่อน แล้วเอามาให้ตัวหลักใส่ก่อน เช่นถ้าคุณถ้าสายฟรีส่วนมากจะเล่นอ่าจะเล่นใครสายฟรีจะเป็นอ่า เป็นนกไฟ หรือไม่ก็เป็นจมาศหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมตุ้งกุป๋อส่วนมากก็จะเห็นสายฟรีเล่นก็จะมาสามตัวนี้ แล้วแต่คนชอบว่าจะชอบตัวไหนนะครับแต่ส่วนตัวผมชอบนกไฟมากกว่าเพราะมันบวก attack เป็นเปอร์เซ็นต์อ่าแต่บางเบญจมาศบางคนก็บอกว่าลงดันก็พอรวบได้นู่นนี่นั่นตู้กูป๋อบางคนก็บอก พี วี พี มันก็ดีนะ มีสตงมี stun มีอะไรอย่างเงี้ยอ่ะซึ่งผมไม่ได้ใช้เองอันนี้คนอื่นเขาพูดมา เออ หลักๆแล้วก็ถือว่าโอเคนะ ก็ลองลองดูแล้วกันแต่ว่าอย่างที่บอกคืออย่าไปกดใส่ เพราะว่าผมใส่ไปหลายชิ้นมาก ผมไม่อยากให้แบบหลาย ๆ คนต้องมาเป็นแบบผมอะแล้วผมเอาออกไม่ได้เว้ย ถ้ามันเอาออกได้ผมไม่มีปัญหาหรอก เดี๋ยวให้ดูนะ ไอ้นี่ ไอ้นี่ ไอ้นี่ไม่มีป่ะอยู่ไหนวะ มันเริ่มจากตัวไหนวะ ผมจะเริ่มใส่ อ่าเนี่ยตัวเนี้ยหนึ่งดาวใช่ไหมนี่อีกอันหนึ่งนี่สิบเศษแล้วนะ นี่ก็สินี่ก็คือสิบเศษแล้วนะ อ่า นี่อีกสิบห้าเศษแล้วนะ อ่ะ สิบห้าเศษแล้ว อ่ะยี่สิบเศษแล้วนะ เห็นไหมยี่สิบเศษแล้วนะ นี่สามสิบเศษแล้วนะ นี่คือได้แล้วนะ นี่อีกสิบห้านะ เป็นไง เห็นไหม คือผมคาดไปนี่คือชิ้นครึ่งนะ อืมคาดไปชิ้นครึ่งแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็เลยแบบอยากให้แบบว่าหลาย ๆ คนไม่พลาดนะครับ แล้วที่สำคัญตอนนี้คือกลางๆเดือนมันยังทันอยู่นะครับ อ่า จริง ๆ ตอนแรกผมรู้สึกเหมือนกับว่าผมมันไม่อยากสุ่มหรอก เพราะสุ่มไปมันก็ม่วง แต่คือพอมันได้แต่สุ่มแล้วมันย่อยอ่ะมันโอเคไง อืมมันก็แบบได้กลับมาอะไรเงี้ย ได้ชัวร์ๆนะครับ โอเค ยังไงวันนี้ก็เท่านี้ ถ้าใครมีอะไรสงสัยพิมพ์คอมเมนต์ไว้เหมือนเดิม ผมจะพยายามแบบถ้าแจ้งเตือนไม่เข้าเดี๋ยวผมพยายามเข้ามาดูในคลิปเอง อาจจะช้านิดหน่อยแต่ว่าตอบแน่ๆนะครับ แล้วก็เอ่อใครอยากรู้อะไรใหม่ก็มาบอกแล้วกัน เพราะตอนนี้ผมก็ดันพลังจนแบบว่า จิตใจอ่อนล้าละ จริงๆมันมีระบบใหม่ๆเข้ามาเยอะแยะเลย เช่นแบบเออ เช่นแบบเนี้ยไอ้พวกเนี้ยเพิ่มเพิ่มอันเนี้ย เพิ่มไอ้พวกเนี้ย เออ ประมาณเนี้ย แล้วก็แบบอัพวงอัพแหวนทำประดงทำประดับอะไรอย่างเงี้ยมันมันมีมาเยอะมาก ตอนนี้ผมก็ดันเนี่ยได้ประมาณร้อยแปดสิบ status โอเคอยู่แต่ว่า crit damage ผมน้อยไปหน่อย เดี๋ยวค่อยว่าจะทำเพิ่มหน่อยอะไรเงี้ย อืม เดี๋ยวค่อยมาว่ากันแล้วกันถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ มีข้อมูลอะไรดีๆ เดี๋ยวจะมาบอก โอเค เดี๋ยวยังไงวันนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกัน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ให้เหมือนเดิมหน่อยนะกันนะครับ อ่า จะพยายามทำคลิปให้มากขึ้น เท่าพอถ้าว่างนะ เพราะช่วงนี้บางทีบางวันไม่ว่างต้องไปทำงานนะครับ อ่า แล้วก็ เอ่อ ใครอยากสงสัยอะไรเป็นพิเศษ ถ้ามันทำได้เดี๋ยวผมทำคลิปให้นะครับ จะพยายามหาข้อมูลมาให้ โอเค ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ติดตาม ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ก็สวัสดีครับ